ฉันจะอ่านได้ยินว่าเธอก็เข้าร่วมกับ อาจารย์โมโมะด้วยใช่ไหมช่วยนักเรียนที่ทำผิดกฎนะ
อืมช่วยนักเรียนแต่ว่า ในหนังสือตั้ง30กว่าข้อไม่ได้มีกฎข้อไหนที่บอกว่า ห้ามช่วยนักเรียนนี่คะ
ก็จริงก็จริงก็ถูกแต่มันขัดกับอุดมการณ์ของฉันน่ะโทษทีนะ เอาเป็นว่าวันนี้ฉันมีคำสั่งพิเศษให้กับเธอแล้วกันเอาละอาจารย์เรียวอาจารย์เกรซช่วยพาอาจารย์อากาเนะไปที่นั่นด้วยนะ
หวังว่า บ้านใหม่จะสบายพอนะอากาเนะ
เอาละอากาเนะ
ลืมไปเลยนะ
นี่คือคำสั่งของฉันนะ และฉันจะใช้สัญญากับเธอด้วย เอาเป็นว่าสัญญาในครั้งนี้ก็คือ อย่ามาขัดขวางฉัน ในวันนี้เอ้ยไม่ใช่ดิตลอดไปเลยแล้วกันจงมาอยู่ในนี้ซะแล้วก็ต้องไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก